สวัสดีค่ะ วันนี้เราใคร่ครวญพระธรรมโยชูวาบทที่ สิบสอง ข้อ เจ็ด ค่ะ ต่อไปนี้เป็นเจ้าเมืองซึ่งโยชูวากับคนอิสราเอลได้ทำให้พ่ายแพ้อยู่ฟากแม่น้ำจอร์แดนข้างตะวันตก ตั้งแต่บาอัลกาดในหุบเขาเลบานอน ถึงภูเขาฮาลักที่สูงเรื่อยขึ้นไปถึงเสอี และโยชูวามอบแผ่นดินตอนนี้ให้แก่เผ่าคนอิสราเอลให้ถือเป็นกรรมสิทธิ์ตามส่วนแบ่งของเขา พระคัมภีร์ที่ยกมานี้เป็นบทสรุปการสงครามที่โยชูวาได้กระทำด้วยเชื่อฟังพระเจ้ามาตลอดชีวิตของท่าน และท้ายที่สุดแห่งการทำสงครามในแผ่นดินคานาอันนี้ พระเจ้าได้จัดเตรียมแผ่นดินฟากตะวันตกของแม่น้ำจอร์แดนให้แก่อิสราเอลในที่สุด และโยชูวาก็ได้รับการทรงนำจากพระเจ้าให้แบ่งสรรที่ดินฟากตะวันตกนั้นให้แก่อิสราเอลถือเป็นกรรมสิทธิ์ตามส่วนแบ่งคือเก้าเผ่าครึ่งที่ยังไม่มีดินแดนครอบครองในฟากตะวันออก ทั้งนี้ให้ยกเว้นเผ่าเลวีที่ไม่ได้รับกรรมสิทธิ์ครอบครองดินแดน เมื่อเราใคร่ครวญพระธรรมโยชูวาในบทที่ สิบสอง เราจะพบพระลักษณะแห่งพระเมตตาและยุติธรรมของพระเจ้าต่ออิสราเอลทั้ง สิบสอง เผ่า และได้ทราบถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าที่ทรงนำโยชูวาในการสงครามตลอดช่วงชีวิตของท่านจนได้รบชนะกษัตริย์ สามสิบเอ็ด พระองค์ซึ่งปรากฏในข้อ ยี่สิบสี่ ในบรรดากษัตริย์ทั้ง สามสิบเอ็ด พระองค์นั้นก็ล้วนแต่รู้จักและได้ยินเกี่ยวกับความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าแห่งอิสราเอลมาแล้วทั้งสิ้น แต่พวกเขาก็ยังคงต่อสู้และพ่ายแพ้ไปในที่สุด เมื่อย้อนคิดถึงชีวิตมนุษย์ทั้งหลายในปัจจุบัน เชื่อว่ามีคนมากมายที่เคยได้ยินเรื่องราวของพระเจ้ามาแล้ว เช่นคนในคานาอันทั้งหลายนั้น และพวกเขาก็อาจกำลังต่อสู้กับพระเจ้า แม้จะไม่ได้ต่อสู้ในรูปแบบของสงคราม ส่วนเราทั้งหลายที่ได้ยินเราพร้อมใจกันที่จะเข้าพวกกับพระเจ้าเป็นโยชูวา หรือบรรดาคนอิสราเอลที่ติดตามโยชูวาเพื่อสู้รบกับคนคานาอันเหล่านั้นหรือไม่ ขอให้เราใคร่ครวญตนเองให้ดีและเลือกข้างให้ถูกต้องด้วยเถิด ขอพระเกียรติเป็นของพระเจ้าสืบไป อาเมน